เรื่องราวของความรักในวันนี้ จะเป็นความสงสัยในความรักของแม่ที่มีต่อตนเอง มาฟังไปพร้อมๆกันค่ะ คุณแม่ของผมเป็นแม่บ้านที่ดีมาก ตั้งใจเลี้ยงดูลูกๆ แต่ท่านไม่ค่อยชอบผม เพราะท่านโทษผมว่า ผมทำให้ท่านเกือบเอาชีวิตไม่รอด เนื่องจากตัวผมตอนคลอดตัวโตมาก แล้วก็คลอดยาก มีอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนผมอายุสี่ขวบ เงินของคุณแม่หายประมาณ สามถึงสี่ บาท ท่านจับผมมาตีตีตี หาว่าผมนั้นขโมยเงินไปซื้อขนม ไม่ว่าผมจะอธิบายอย่างไรท่านก็ไม่เชื่อ ท่านหักนิ้วผม เอามือผมไปพาดไว้กับราวบันได แล้วกดคอผม ผมเจ็บจึงสู้ด้วยการปัดมือไปมา แต่ก็สู้แรงคุณแม่ไม่ไหว ท่านกดหน้าผมลงกับพื้น ผมเจ็บจนสุดจะทน บอกกับคุณแม่ว่า ผมทนไม่ไหวแล้วนะ ท่านก็ไม่ฟัง บังคับให้ผมยอมรับ แต่ผมก็ไม่ยอมรับ เพราะผมไม่ได้เอา ท่านจึงจับมือผมหักงอไปข้างหลัง แล้วก็ฟาดลงกับบันได ผมทั้งเจ็บทั้งเหนื่อยล้าทรมานที่สุดในชีวิต ผมหมดเรี่ยวแรงทรุดลงกับพื้น พอคุณแม่ปล่อยมือ ผมรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ตกกลางคืนผมนอนเป็นไข้ เหตุการณ์ครั้งนี้ฝังใจผมมาตลอด ทำให้ผมไม่ค่อยรู้สึกผูกพันกับคุณแม่ แต่ก็ยังให้ความเคารพท่านครับ คำถามคือ เหตุใดคุณแม่จึงไม่ค่อยชอบผม และโทษผมว่าทำให้ผมเกือบเสียชีวิต กรรมใดทำให้ผมถูกคุณแม่ทำโทษอย่างโหดร้าย จนทำให้ผมลืมไม่ลงจนกระทั่งถึงปัจจุบันครับ คำตอบจากคุณครูไม่ใหญ่ คุณแม่ไม่ค่อยชอบตัวลูก และมักโทษว่าตัวลูกเกือบจะทำให้ท่านตาย เพราะในอดีตชาติชาติหนึ่ง คุณแม่เคยเป็นแม่ของทาสคนหนึ่งที่อยู่ในความดูแลของตัวลูกในชาตินั้น ลูกได้ใช้แรงงานทาสมาก จนแม่ของทาสคนนั้นผูกโกรธ เมื่อมาเกิดเป็นแม่ลูกกันในชาตินี้ เวรที่ผูกกันมาจึงบันดาลให้เรื่องไม่เป็นเรื่องเกิดขึ้นกับตัวลูกดังกล่าว ตัวลูกถูกคุณแม่ลงโทษอย่างหนักตอนอายุสี่ขวบโดยหาว่าขโมยเงิน จนทำให้เกิดเหตุการณ์ลืมไม่ลงนั้น ก็เพราะเศษกรรมในชาติที่ได้ใช้แรงงานทาสมากเกินไปดังกล่าว ได้เคยกล่าวโทษทาสคนนั้นว่า ขโมยของกิน ทั้งๆที่ทาสนั้นไม่ได้ขโมย และก็ได้ลงโทษทาสอย่างรุนแรง วิบากกรรมนั้นมาส่งผล เพราะฉะนั้นจะกล่าวหาใครก็ต้องศึกษาให้ดี ถ้าหากว่าเราเข้าใจผิดก็ไปขอโทษแล้วก็คิดใหม่พูดใหม่ทำใหม่ดีๆ ขอขอบคุณเรื่องราวจากทางบ้านและก็ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ